ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า อาคารสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่อง ร่างกายของเรา ก็เหมือนเรือนพัก ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่า พระผู้มีพระภาค ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย มีเรือนพัก คนเดินทางอยู่ คนทั้งหลาย มาจากทิศตะวันออกบ้าง จากทิศตะวันตกบ้าง จากทิศเหนือบ้าง จากทิศใต้บ้าง เข้ามาพักในเรือนพัก ของคนเดินทางนั้น คือกษัตริย์มาพักบ้าง พราหมณ์มาพักบ้าง แพทย์มาพักบ้าง สูตร มาพักบ้าง แม้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย เวทนาชนิดต่างๆก็ฉันนั้นเหมือนกัน ย่อมเกิดขึ้นใน กายนี้ คือ สุขเวทนา เกิดขึ้นบ้าง ทุกขเวทนาเกิดขึ้นบ้าง อทุกขมะสุขเวทนาเกิดขึ้นบ้าง สุขเวทนาเจือด้วยอามิตร เกิดขึ้นบ้าง ทุกขเวทนา เจืออามิตร เกิดขึ้นบ้าง อทุกขมะ สุขเวทนาเจืออามิตรเกิดขึ้นบ้าง สุขเวทนาไม่เจืออามิตร เกิดขึ้นบ้าง ทุกขเวทนาไม่เจือ อามิตรเกิดขึ้นบ้าง อทุกขมะสุขเวทนา ไม่เจืออามิตร เกิดขึ้นบ้าง ข้อความเหล่านี้ มาในพระสูตรสังยุตตนิกาย สลายตนวรรค พระไตรปิฎกเล่มที่สิบแปด ข้อที่สองร้อยหกสิบสองหน้าที่ สองร้อยแปดสิบแปด พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อาตมาภาพนำมาเผยแผ่เพื่อให้บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง เพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญา และจะได้รู้ จากร่างกายของเรา ร่างกายของเราก็มีสุขบ้างทุกข์บ้าง มาเยี่ยมเยียนอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นเมื่อสุขเกิดขึ้นหรือทุกข์เกิดขึ้นอยู่ที่ว่าเรามีสติมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเอง